ครับ
ต้องเรียกว่า
เอาละครับยกหนึ่ง
ทางสุดรักเล็กที่ถอนไปก่อนครับก่อนหน้าที่จะเจอกับปู
สองปีฮะ มามากีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์
เอา
เฟซบุ๊กซึ่งต้องบอกว่าประจำที่นี่แหละครับแข้งขวา
อ่านกันมวยทุกคน ยกที่สองครับ
อ่ะเป็นฝ่ายเดินครับ Facebook ยกที่แล้วเนี่ยเห็นแข้งอย่างนี้แหละครับของสุดรักเล็ก
ด้านสุดรักเล็กครับมีแข้งแบบนี้ครับแม่แข้งขวาครับโอ้เบิ้ล
นี่แล้วก็ พลังเตะดูแล้วเตะขวานี่จะเตะจัดแต่ถึงตัวแล้วครับ
ร่างกายต้องแกร่งนะครับ ต้องฟิตถึงครับมวยเข่า
แต่ว่ายังตีไม่ถนัดดีมีแข้งขวาครับสุดรักเล็กครับเนี่ยครับ
มาหมดครับแม่น้องชาย
ของ Facebook นี่ไม่มีอื่นได้นะครับเพราะอยู่นอกนี่จังหวะของขอชมกันต่อครับ เสียเวลาเล็กน้อยครับ
ไม่มีครับ
หยุดตอนไหนก็มาต่อตอนนั้นนะครับ หยุดแค่นาฬิกาไอ้ขวาอีกแล้วครับนี่
ว่าแข้งขวาของสุดรักเล็กครับทำได้ดีครับแม่ไม่รู้ที่สงขลาการจราจรเป็นยังไง
นี่ใหญ่เลยครับ เอาแล้วครับสู้กันด้วยแข้งต่อ
แข้งขวาหรือว่าเข่าครับ เกมของใครฮะ แน่นอนแล้วครับพยายามเล่นในเกมของตัวเองครับเฟซบุ๊กนี่ก็เน้นเข่า เตะครับเข่า
ออกสตาร์ทไปก่อนเลยครับ เฟซบุ๊ก สุดรักเล็ก ดูยังยังไงครับ
ฝ่าแข้งขวาเข้าไปจับได้อีกแล้วครับเสียบได้ไหมพยายามหาเหลี่ยมแม่ไล่แขนอยู่ครับเสียบไปทีหนึ่ง
ทิ้งเอาไว้
ถือว่ายกนี้ Facebook เล่นเกมวงในทำได้สวยครับแหมตามสูตรยัดไส้ ขวาง
ลาดอกนี่บรรจงอยู่ครับ ต้องหายใจทางปากช่วยกันแล้วครับตอนนี้สุดรักเล็กครับ เตะออก เตะไม่ทันแล้วครับ ขาขวานี่บางทีเตะไม่ขึ้นนะครับ ต้องมาเล่นในครับ ไม่ใช่เข่าอาชีพครับแต่ว่ามุมแดงนี่เขาเข่าอาชีพครับ
เหมาแล้วครับ
อาชีพก็เกงสีแดงนะครับ น้ำเงินนี่ประเภทฝีมือครับสุดรักเล็กครับ ต้องมีหมัดมีศอกมาแจมด้วยครับ
จับในได้ความถนัดนะครับ
บุ๊กก็ต้องต้องบอกว่าไม่เจ็บแล้วครับ ไปที่มวยจากดอนจานกาฬสินธุ์ครับเพลงเข่าที่เร่าร้อนครับเข่ายัดไส้ครับ